ภาพของเครื่องบินขับไล่ JAS39 Gripen ที่จอดนิ่งอยู่บนรันเวย์ท่ามกลางบรรยากาศของพิธีทางทหารและการสวนสนาม เป็นภาพที่สะท้อนถึงพลังทางอากาศของประเทศไทยได้อย่างชัดเจน เสียงเครื่องยนต์ที่เงียบสงบในยามจอดซ่อนศักยภาพการรบอันรุนแรงไว้ภายใน นี่ไม่ใช่เพียงเครื่องบินโชว์ในงานพิธี แต่คือหนึ่งในหัวใจหลักขององค์การป้องกันน่านฟ้าไทยในยุคปัจจุบันและวันนี้เราจะพาคุณเจาะลึกเครื่องบินขับไล่รุ่นนี้แบบละเอียด ทั้งด้านสมรรถนะจริงและราคาที่ประเทศไทยต้องลงทุนเพื่อความมั่นคงของชาติ JAS39 Gripen เป็นเครื่องบินขับไล่จากประเทศสวีเดน ที่ถูกออกแบบมาโดยแนวคิดสำคัญคือความคล่องตัว ความทันสมัยและความคุ้มค่าแตกต่างจากเครื่องบินขับไล่ขนาดใหญ่จากมหาอำนาจที่เน้นพลังและอาวุธหนัก Gripen ถูกสร้างมาให้ตอบโจทย์ประเทศที่ต้องการขีดความสามารถทางอากาศสูง แต่ยังควบคุมงบประมาณได้เครื่องบินรุ่นนี้จึงเหมาะอย่างยิ่งกับประเทศไทยทั้งในด้านภูมิประเทศ ภารกิจและยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศ หนึ่งในจุดเด่นที่สำคัญของ JAS39 คือความสามารถในการเป็นเครื่องบินขับไล่แบบหลายภารกิจ สามารถทำหน้าที่ได้ทั้งการป้องกันน่านฟ้า การสกัดกั้นเครื่องบินข้าศึกการโจมตีเป้าหมายภาคพื้นดิน และการปฏิบัติการทางทะเลความยืดหยุ่นนี้ทำให้กองทัพอากาศไทยสามารถใช้ Gripen ในสถานการณ์ที่หลากหลาย โดยไม่ต้องพึ่งพาเครื่องบินหลายรุ่นเกินความจำเป็น ในด้านสมรรถนะ Gripen มีความเร็วสูงสุดประมาณแมท 2 ซึ่งเพียงพอสำหรับการสกัดกั้นภัยคุกคามทางอากาศในภูมิภาค ความคล่องตัวของเครื่องอยู่ในระดับสูงมาก ด้วยการออกแบบปีกและระบบควบคุมการบินแบบดิจิทัลทำให้สามารถทำการบินผาดโผนและเปลี่ยนทิศทางอย่างรวดเร็วในสถานการณ์การรบจริง จุดนี้ถือเป็นข้อได้เปรียบสำคัญในการรบระยะประชิด ระบบเรดาร์ของ JAS39 Gripen ถือเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญเครื่องบินรุ่นนี้ติดตั้งเรดาร์ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ในระยะไกล พร้อมทั้งติดตามเป้าหมายหลายเป้าพร้อมกัน นักบินสามารถรับรู้สถานการณ์รอบตัวได้อย่างแม่นยำแบบเรียลไทม์ผสานกับระบบเชื่อมโยงข้อมูลทำให้ Gripen สามารถทำงานร่วมกับเครื่องบินลำอื่นและระบบภาคพื้นดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านอาวุธ Gripen รองรับอาวุธนำวิถีอากาศสู่อากาศ อาวุธโจมตีภาคพื้นดิน และอาวุธต่อต้านเรือระบบอาวุธถูกออกแบบให้ใช้งานได้หลากหลายและเปลี่ยนภารกิจได้รวดเร็วทำให้เครื่องบินหนึ่งลำสามารถรับบทบาทได้มากกว่าหนึ่งหน้าที่ในภารกิจเดียวกัน ซึ่งช่วยเพิ่มความคุ้มค่าในการใช้งานจริง อีกจุดที่ทำให้ JAS39 โดดเด่นคือระบบสงครามอิเล็กทรอนิกส์ เครื่องบินรุ่นนี้มีความสามารถในการตรวจจับและรบกวนเรดาร์ของฝ่ายตรงข้าม ลดโอกาสถูกตรวจจับหรือโจมตีด้วยขีปนาวุธ ระบบเหล่านี้ช่วยเพิ่มโอกาสรอดของนักบินและเครื่องบินในสนามรบจริง ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญอย่างยิ่งในสงครามยุคใหม่ ในด้านการปฏิบัติการ Gripen ถูกออกแบบให้สามารถขึ้นลงจากรันเวย์ที่มีความยาวจำกัดได้ แม้กระทั่งถนนหลวงในสถานการณ์ฉุกเฉิน คุณสมบัตินี้เหมาะอย่างยิ่งกับประเทศไทยที่ต้องการความยืดหยุ่นในการกระจายฐานบิน ลดความเสี่ยงจากการถูกโจมตีฐานทัพหลัก และเพิ่มความอยู่รอดของฝูงบินโดยรวม เมื่อพูดถึงราคา JAS39 Gripen ถือเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่คุ้มค่าที่สุดในระดับเดียวกัน ราคาต่อเครื่องรวมระบบสนับสนุน การฝึกนักบินอะไหล่และระบบอาวุธอยู่ในระดับที่ต่ำกว่าเครื่องบินขับไล่ขนาดใหญ่หลายรุ่นอย่างชัดเจน นอกจากนี้ค่าใช้จ่ายต่อชั่วโมงบินของ Gripen ก็ต่ำกว่าทำให้กองทัพอากาศสามารถฝึกและใช้งานได้บ่อยขึ้นโดยไม่กระทบงบประมาณในระยะยาว สำหรับประเทศไทยการเลือก Gripen ไม่ใช่เพียงเรื่องของราคาแต่เป็นเรื่องของแนวคิดการป้องกันประเทศแบบยั่งยืน การมีเครื่องบินที่ดูแลรักษาง่าย ใช้กำลังพลน้อยและมีความพร้อมรบสูงตลอดเวลาเป็นสิ่งที่สำคัญกว่าการมีเครื่องบินที่ทรงพลังแต่มีค่าใช้จ่ายสูงจนใช้งานได้จำกัด นักบินไทยที่ปฏิบัติการกับ JAS39 ได้รับการฝึกในระดับมาตรฐานสากล ระบบห้องนักบินถูกออกแบบให้ใช้งานง่าย ลดภาระของนักบินในสถานการณ์การรบที่ซับซ้อน จอแสดงผลและระบบควบคุมถูกจัดวางอย่างเป็นมิตร ทำให้นักบินสามารถตัดสินใจได้รวดเร็วและแม่นยำยิ่งขึ้น การฝึกผสมกับประเทศพันธมิตรช่วยยกระดับขีดความสามารถของ Gripen ในการรบจริงนักบินไทยได้เรียนรู้ยุทธวิธีใหม่ๆและทดสอบสมรรถนะของเครื่องบินในสถานการณ์จำลองที่ใกล้เคียงสงครามจริง สิ่งเหล่านี้ทำให้ JAS39 ของไทยไม่ได้เป็นเพียงเครื่องบินทันสมัยบนกระดาษ แต่เป็นอาวุธที่พร้อมใช้งานจริงในทุกสถานการณ์ ในมุมของภาพลักษณ์ JAS39 Gripen กลายเป็นสัญลักษณ์ของกองทัพอากาศไทยยุคใหม่ ภาพของเครื่องบินที่จอดเรียงรายในงานสวนสนาม พร้อมธงชาติและประชาชนที่เฝ้าชม สร้างความเชื่อมั่นและความภาคภูมิใจให้กับคนทั้งประเทศ เครื่องบินเหล่านี้ไม่ได้เป็นเพียงทรัพย์สินทางทหาร แต่เป็นตัวแทนของอธิปไตยและความมั่นคงของชาติ เมื่อมองไปข้างหน้า JAS39 Gripen ยังมีศักยภาพในการพัฒนาและอัปเกรดต่อเนื่อง ทางด้านระบบอิเล็กทรอนิกส์การเชื่อมโยงข้อมูลและอาวุธรุ่นใหม่ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้สามารถรับมือกับภัยคุกคามในอนาคตได้อีกยาวนาน การลงทุนใน Gripen จึงไม่ใช่แค่การซื้อเครื่องบิน แต่คือการลงทุนในระบบป้องกันประเทศระยะยาว สุดท้ายแล้วการรีวิวสมรรถนะและราคาของ JAS 39 Gripen ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องของตัวเลขหรือเทคโนโลยี แต่คือภาพสะท้อนขององค์การตัดสินใจเชิงยุทธศาสตร์ของประเทศไทย เครื่องบินขับไล่รุ่นนี้แสดงให้เห็นว่าความแข็งแกร่งทางอากาศไม่จำเป็นต้องมาจากความใหญ่หรือความแพงเสมอไป แต่เกิดจากความเหมาะสมความพร้อมรบและการใช้งานได้จริงในสถานการณ์ที่จำเป็น และนี่คือเหตุผลที่ JAS 39 Gripen กลายเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่สำคัญที่สุดของกองทัพอากาศไทยในยุคปัจจุบัน